พี่เดพูดที่ดินเขากระโดงนะครับที่ดินเขากระโดงก็คือมีคำพิพากษาศาลฎีกาว่า ตัดสินว่าเป็นของการรถไฟก็แค่นั้นแหละ นะครับเออนะครับตัดสินว่าเป็นของการรถไฟก็คำพิพากษาฎีกาเพราะฉะนั้นสำนักงานที่ดินเขาก็พยายามจะเพิกถอนที่ดิน นะครับที่ของตระกูลชิดชอบเนี่ยแล้วก็ของชาวบ้าน ให้กลับมาเป็นของหลวง แต่ตระกูลชิดชอบแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยังรวมตัวกันว่ายังเชื่อมั่นว่าเป็นของเขา มันก็เถียงอยู่แค่นี้แหละครับแต่ผมก็ต้องเชื่อคำพิพากษาศาลฎีกานะเราเรียนกฎหมายมาเมื่อศาลตัดสินแล้วจบ นะครับถ้าศาลตัดสินแล้วต้องมานั่งเถียงอีกแล้วเราจะไปศาลทำไมครับ นะครับเราจะไปศาลทำไมในเมื่อ เราไปศาลให้ศาลตัดสินพอศาลตัดสินแล้วบอกโอ๊ยกูไม่เห็นด้วย กูไม่เห็นด้วยอะไรไม่ได้ผมเองเนี่ยเป็นนะอ่าเป็นจำเลยก็มีคดีหมิ่นประมาทแพ้คดีก็คือแพ้ ไม่พอใจก็อุทธรณ์ไปแค่นั้นจบ อย่างผมเนี่ยเคารพในคำตัดสินคดีความก็มีทั้งแพ้ชนะไม่มีใครหรอกครับ นะครับไปว่าความทำคดีและชนะทุกคดีไม่มีเรามีแต่พวกขี้โม้ นะครับอันไหนชนะก็มาโพสต์แพ้ก็เงียบๆไว้ เพราะฉะนั้นในโลกแห่งความจริงเนี่ยการเป็นทนายความหรือการสู้คดีในศาลไม่มีทั้งแพ้และชนะไม่มีใครหรอกชนะแม่งทุกวันเหนื่อยแย่เลยโอ้โหเช้าก็ชนะกลางวันก็ชนะเก่งเหลือเกินเทวดามาเกิดหรือไง คดีความจะแพ้หรือชนะพี่น้องที่ประชาชนที่เคารพสำหรับผู้ที่มีคดีความนะ มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงขึ้นอยู่กับพฤติการขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายและขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้พิพากษาในแต่ละท่าน นะครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับทนายนะ ไม่ใช่เอาเอาเทวดามาเป็นทนาย นะครับหลักฐานเป็นรองก็ชนะไม่มี อย่าไปหลงเชื่อ นะครับโอ้โหเก่งทนายเก่งนะครับหลักฐานไม่มีก็ชนะไม่มีไม่มีครับอย่าอย่าไปฟัง นะครับอย่าไปเชื่อผู้วิเศษ นะครับอย่าไปเชื่อผู้วิเศษโอ้ชนะอย่างเดียวอะไรต่างๆนะผมเป็นทนายความมาเนี่ยสามสิบเก้าปีว่าความมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นพันเป็นหมื่นเพราะว่าใช้เวลาสามสิบเก้าปีโคตรนานนะ มันมีทั้งแพ้ก็มีชนะก็มีแพ้ก็อุทธรณ์ไป ชนะก็ดีใจก็เงียบๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะ นะครับการว่าความการขึ้นศาลไม่มีผู้วิเศษ นะที่ไหนมีผู้วิเศษที่นั่นก็มีการรับบริจาคมีการวิ่งเต้น หลายคนครับเวลาเราไปจ้างว่าความพี่น้องครับ ทนายความของท่านเป็นไงพอมาถึงปุ๊บอ๋อผมรู้จักผู้กำกับผมรู้จักผู้การผมรู้จักผู้พิพากษาคนนี้ก็พวกกันอะไรเงี้ย พวกนี้เขาเรียกว่าพวกจะรับจ้างวิ่ง พี่น้องก็เสียเงินไปสุดท้ายก็เป็นไงแพ้ วิ่งคดีความ นะครับเราต้องรับจ้างว่าความว่าความไปตามพยานหลักฐานนะครับลูกความถามสู้ยังไงก็ต้องอธิบายได้ไม่ใช่ลูกความถามว่าไม่เป็นไรจ่ายตังมาแล้วกันนอกนั้นเป็นหน้าที่ผมเองนะไม่บอกวิธีการต่อสู้คดีแบบนี้เขาเรียกว่า นะ ทนายความที่ไม่ได้ความทนายที่ได้เราไปจ้างเขาเรานะครับพอจ่ายเงินปุ๊บเราต้องถามเลยจะสู้คดีแบบไหนอย่างไรเขาต้องอธิบายได้มีตัวบทกฎหมายมี มาตรามีฎีกาไหม ทนายที่ดีก็ต้องอธิบายเวลาจะร่างฟ้อง ก็ต้องเอาลูกความมานั่งด้วยของผมเนี่ยเวลาจะร่างฟ้องคดีความเอาลูกความมานั่งด้วยช่วยกันปรึกษาหารือกันไม่ใช่มาอ่ะมี ไปจ้างทนายเอาจ่ายมาแสนสองแสนหนึ่งล้าน อ่าทนายแต่งนิยายให้เสร็จพอถึงเวลาโดนฟ้องเท็จเบิกความเท็จติดคุก เข้าใจไหมครับ แต่นี่คือการให้ความรู้นะ นะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า นะครับนะนะฮะ นะครับคือการให้ความรู้ กับพี่น้องประชาชนว่าเราจะจ้างทนายเราเวลาจะต้องสู้คดีนะครับฟ้องร้องเนี่ยเราต้องไปนั่งร่างฟ้องกับทนายไม่ใช่แบบ นะทนายแต่งเรื่องให้เราเสร็จไม่ได้นะครับ นะ นะครับพอร่างฟ้องเสร็จก็ต้องส่งให้ลูกความดูว่าเห็นด้วยไหมอันไหนจะแก้ไม่แก้ นะครับนะของผมเนี่ยอย่างคดีฟ้องชู้ตอนนี้กำลังจะฟ้องชู้เรียกค่าทดแทนเป็นร้อยๆล้านไปแย่งเมียเขา พยานหลักฐานชัดหมดมีทั้งคลิปมีทั้งอะไรต่างๆนะครับการล่วงเกินก็คือการกอดจูบลูบคำ นะครับแล้วก็การแสดงตนโดยเปิดเผยว่าเป็นชู้ ครบหมดทั้งภาพนิ่งภาพอะไรต่างๆนะครับ นะครับเราก็ต้องรวบรวมให้มันมาก หลายๆภาพหลายๆครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ย จะเอาเมียของเราเนี่ยเป็นเมียเขาแน่นอน นะครับเพื่อเวลาฟ้องมาแล้วจะชนะหลักฐานได้แน่น นะครับใครมีปัญหาเรื่องคดีชู้นะเดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าสาวแล้วนะ มีแต่คดีชู้กฎหมายแก้แล้ว นะครับเราไปดูเรื่องการฟ้องชู้ฟ้องหย่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งหก และมาตราหนึ่งห้าสองสามเนี่ย จากเดิมเขาเรียก แสดงตนเปิดเผย ชู้สาวเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแสดงตน เปิดเผยชู้ไม่มีคำว่าสาวแล้ว ในกฎหมายครอบครัวสมัยก่อนมีสามีมีภรรยาเดี๋ยวนี้ไม่มีฮะเขาเปลี่ยนเป็นคู่สมรส อืม นะเปลี่ยนเป็นอะไรคู่สมรสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดถึงคดีผัวเมียเดี๋ยวนี้ไม่มีผัวเมียแล้วเขาเรียกว่าคู่สมรส โจทก์เป็นคู่สมรส ของนางนางคนนี้อะไรก็ว่าไป นะจำเลยมาเป็นชู้กับคู่สมรสของโจทก์ นะครับไม่เขียนว่าจำเลยมาเป็นชู้กับเมียโจทก์ไม่ได้แล้วไม่คือพี่น้องประชาชนนะครับมาฟังรายการพี่เดแล้วจะได้ไม่ต้องกินหญ้าเลิกกินหญ้าหันมากินข้าวแทน มันไม่มีคำว่า สามีภรรยาแล้วมันมีคำว่า คู่สมรส โจทก์เป็นคู่สมรสกับนางสาวคนนี้ จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ ระหว่างวันที่นั้นถึงที่นี้ปรากฏจำเลยได้มาเป็นชู้ นะครับโดยการล่วงเกินหรือแสดงตนโดยเปิดเผยว่าเป็นชู้กับคู่สมรสของโจทก์เห็นนะ เพราะนั้นเนี่ย นะครับเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยได้ประโยชน์ก็ฟังพี่เดเพราะนั้นก็เนี่ยพอฟังฟังเนี่ยช่วยแบบ นะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้คนมาฟังความรู้ทางด้านกฎหมายกับพี่เดนะครับนะครับเยอะๆนะครับเข้าใจนะ นะครับพี่เดก็ให้ความรู้เดี๋ยวจะเปิดตำรับตำราให้พี่น้องจะได้รู้ว่าไอ้พี่เดพูดมันเรื่องจริงอันนี้ตำราใหม่เล่มล่าสุด ปีหกแปดเลยนะครับเราไปเปิดนะครับเดี๋ยวฮะ นะครับเนี่ยมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ย เดิมเนี่ยเขาเรียกสามีหรือภรรยาเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นคู่สมรส ใช้คำว่าคู่สมรสแล้วเวลาจะฟ้องหย่าฟ้องเรียกค่าทดแทนเนี่ย เขาก็ใช้คำว่าคู่สมรสไม่ไม่มีคำว่าสามีไม่มีภรรยาเพราะฉะนั้น อย่าไปเสลอเวลาบรรยายฟ้อง ถ้าเราไปเจอนักกฎหมายคนไหนบรรยายฟ้องแบบนั้นก็เรียกว่าเสลอ กฎหมายแก้แล้วนะครับ นะครับแก้ ตามฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ นะ ผู้ที่แสดงตนโดยเปิดเผย ว่ามีความสัมพันธ์กับคู่สมรสเนี่ยเขาใช้ก็ มีความสัมพันธ์กับคู่สมรสไม่ใช่มีความสัมพันธ์กับสามีโจทก์ไม่มีแล้วนะครับ นะ นะในทำนองชู้ไม่มีคำว่าสาวนี่ครับนะมันนะครับนี่คือการให้ความรู้นะ จะไปหาที่ไหนได้นอกจากพี่เดมีไหมล่ะเคยไปดูที่ไหนแล้วได้ความรู้ไม่มีแล้วครับ นะไปช่องไหนก็รับบริจาคแปะลิงก์รับบริจาครับบริจาคตื่นเช้าขึ้นมารับบริจาคนะครับรับบริจาคทุกวันรวย วันหนึ่งได้สักสองสามล้านเนี่ยหักเปอร์เซ็นต์สักสามสิบเนี่ยก็ สามล้านก็สามแสนเก้าแสนวันละเก้าแสนรวยนะ นะได้เงินมาก็ไปซื้อกระเป๋าหลุยให้เมียซื้อรถสปอร์ตกินไวน์ขวดละแสน นะครับเยอะไปยี่ห้อดังๆขวดละห้าหมื่นแสนสบายพรุ่งนี้สบายใช้ชีวิตไปไหนมาไหนก็มีบอดี้การ์ด นะครับนะใส่เสื้อเกราะ ถือ เอ็ม สิบหก นั่งบนรถถังอู้โก้ตายห่า สักพักเดี๋ยวก็รับโล่แล้ววันๆโชว์โล่โชว์อะไรต่าง นะ <coughs> นะครับนะเป็นไง อืมนะครับได้ความรู้ไหมล่ะ อืมนะครับชัดเจนนะ นะครับนะขอบคุณนะครับนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ <coughs> นะครับข่าวสารวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะ อืม อีกเรื่องนะครับตอนนี้ก็มีคำพิพากษาที่น่าสนใจใกล้ตัวเราเลยนะ นะครับใกล้ตัวเรานะครับคือกรณีเราให้เงินยืม สมมติมีเพื่อนฝูงเรามายืมเงินเนี่ย ปรากฏเราไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินเราก็ฟ้องไม่ได้ นะครับห้ามฟ้องร้อง เสร็จแล้วปรากฏว่าเราให้เพื่อนยืมเงินไปแต่ไม่ได้ทำสัญญาเราไปยึดโฉนดของเพื่อนไว้ นะครับพอถึงเวลาเพื่อน ไม่จ่ายเงินเราก็ไปฟ้องแล้วก็จะยึดโฉนด นะครับเพื่อนเราซึ่งเป็นลูกหนี้ก็ ฟ้องแย้งมาขอโฉนดคืนศาลฎีกาบอกว่าต้องคืนโฉนดเขานะ ถึงแม้เขาจะเป็นหนี้เรา นะแต่ลูกหนี้เนี่ยที่ที่กู้ยืมเงินเจ้าหนี้ไปไม่ได้ทำสัญญากู้เพราะนั้นโฉนดต้องคืนนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่หนึ่งสองหกสามทับหกเจ็ด หนึ่งสองหกสามทับหกเจ็ดนะครับลองเข้าไปดูนะจารย์เดก็โพสต์ไปให้แล้ว เห็นไหมครับ เราปล่อยเงินกู้ไปไม่ทำสัญญากู้ฟ้องก็ไม่ได้ โฉนดที่ยึดไว้ก็ต้องคืนเขาเพราะเพราะอะไรครับ เพราะเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ยึดโฉนด นะครับ นะเมื่อหนี้เงินกู้ที่โจทก์อ้าง นะครับนะมันไม่มีหลักฐานฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ก็ต้องคืนเขาละ คดีนี้นะครับ นะครับ โจทก์ให้จำเลยกู้เงินไปสองล้าน แล้วเบี้ยวเอ้ยอ่ะอ่ะกู้เงินไปล้านห้าแล้วเบี้ยว แล้วก็โจทก์ก็เลยไปฟ้องจำเลยแต่ไม่มีสัญญากู้ศาลก็เลยยกฟ้องจำเลยก็เลยฟ้องแย้งว่าเอาโฉนดของกูคืนมา สุดท้ายแล้ว ศาลฎีกาก็ตัดสินให้จำเลยคืนโฉนดที่ดิน นะครับ ให้กับลูกหนี้ไปทั้งๆที่เป็นหนี้เจ้าหนี้น้ำตาตกในเลยเป็นไง ฟังแล้วเป็นไงได้ประโยชน์ไหม บอกแล้วฟังรายการพี่เดเนี่ยเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นนะเนี่ย เดี๋ยวพี่เดก็จะเอาขึ้นไว้ที่หน้าเพจหน้าอะไรต่างแล้วก็ในเว็บไซต์ของทนายคลายทุกข์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดชา ดอท คอม นะครับลองเข้าไปดูนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดชา ดอท คอม นะเข้าไปหาความรู้และข้อกฎหมายอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับนะนี่เป็นไงได้ความรู้ไหมนะ บอกแล้วนะครับใครมีปัญหาเรื่องการกู้เงินญาติพี่น้องลองไปถามถามดูดินะมาสอบถามแล้วให้ความรู้กันซัดกัน เต็มเหนียวเลยรายการของเราเนี่ยให้ความรู้กันพี่น้องครับ ได้ความรู้ไหมล่ะเห็นนะบอกแล้ว อีกเรื่องนะครับเป็นคำพิพากษาฎีกาใหม่ล่าสุดครับ สดสดร้อนๆนะครับ คำพิพากษาฎีกาปีหกแปดครับสามหนึ่งสามเก้าทับหกแปด อัยการฟ้องจำเลยจำเลยเป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์อยู่ริมถนนในตลาด ปรากฏว่าจำเลยก็ขายเหล้าขายเบียร์ครับ แล้วก็เอาป้ายไวนิลไปติดไว้ที่หน้า